ตอบคำถามวีซ่า การตอบคำถามนี้ก็คือจากวิดีโออัปเดตข่าววีซ่าอันหลังสุดที่เราเพิ่งจะลงไปแล้วเราก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามเกี่ยวกับวีซ่า ทั้งไทยไปต่างประเทศแล้วก็ต่างประเทศมาไทย ก็สามารถโพสต์ถามได้ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับเนี่ยวิดีโอที่ฟังอยู่เนี่ยก็ถามได้เพราะว่าเราก็จะเอาคำถามนี้แหละที่จะมาตอบกันก็คือเราจะพยายามตอบผ่านทางวิดีโอซึ่งปรากฏว่ามีคนถามเข้ามากันเยอะพอสมควรเลยจริงๆเป็นวิดีโออัปเดตข่าวเกี่ยวกับวีซ่าคนไทยไปต่างประเทศนะ แต่ว่ามีคำถามต่างประเทศมาไทยเยอะเลยงั้นก็เอาเป็นว่าตอบปนๆกันไปเลย อันนี้เราขอปิดชื่อนะครับเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวเริ่มเลยนะครับคำถามแรก TR Visa หากอยู่ไทยไม่เกิน60วันได้ไหมคะTR Visa คือวีซ่าท่องเที่ยวปกติ ท่องเที่ยวธรรมดาที่คนต่างชาติจะเข้าไทยตามเกณฑ์คืออยู่ได้สูงสุด60วันต่ออายุได้1ครั้งได้อีก30วันรวมแล้วได้สูงสุดไม่เกิน90วัน สามารถอยู่ไม่ถึง60วันได้ครับ คือช่วงนี้ไทยยังมีเงื่อนไขเรื่องการกักตัวอยู่ใช่ไหมอย่างน้อยเขาก็ต้องกักตัวเขากักตัวเสร็จแล้วเขาอยู่ต่ออีกสัก2อาทิตย์ คือรวมๆแล้วก็ไม่ถึง1เดือนอยู่ดีใช่ไหมก็ได้เหมือนกันไม่มีปัญหานะครับก็การซื้อประกันก็คือซื้อให้ครอบคลุมตามตั๋วเครื่องบินละกันที่เราจะโชว์กับสถานทูตว่าจะไปจะกลับวันไหนซึ่งต้องรวมวันกักตัวไปด้วยนะอยู่ไม่ถึง60วันก็ได้ ถัดมา แค่สั้นๆสวิสเรื่องเยอะ <laughs> เยอะจริงครับเยอะจริงอันนี้คือหมายถึงวีซ่าที่คนไทยจะเข้าสวิตเซอร์แลนด์นะครับคนไทยไปสวิตเซอร์แลนด์ ช่วงนี้คือเขาบังคับว่าต้องมีใบจองสายการบินที่สถานทูตไทยในสวิสแนะนำซึ่งก็จะส่วนใหญ่จะเป็นเอมิเรตกาตาร์ลุฟฮันซ่าสวิสแอร์ไลน์ KLM หรืออื่นๆตามรายชื่อสถานทูตแล้วก็ต้องมีใบจองโรงแรม ASQ หรือ ALQ ที่ชลบุรีก็ได้ซึ่งตรงนี้เป็นเงื่อนไขของเขาเพราะว่าเขาเคยปิดไม่ให้วีซ่าเรามาน่าจะเกือบ2เดือนเขากลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งด้วยเงื่อนไขนี้ซึ่งเป็น สาเหตุจากทางการประเทศไทยเองนะของเดิมเขาไม่ได้เคยต้องการฉะนั้นก็โอเคมันลำบากขึ้นนั่นแหละแต่ถ้าเกิดใครอยากจะไปจริงก็ต้องยอมนะแต่ว่าเขา confirm มาแล้วว่าเอาแค่ใบจองนะเขาไม่ได้บอกว่าจะต้องจ่ายเต็มหรืออะไรฉะนั้นถ้าเราหาใบจองได้หรือว่าเรา แค่มัดจำไปก่อนได้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็โอเคครับเขาก็รับ แล้วต่อมารบกวนถามว่าที่บอกว่าเงินนอน 500,000 อันนี้หมายถึงวีซ่าต่างชาติเข้าไทยนะครับ เป็นเงื่อนไขของวีซ่าท่องเที่ยว TR วีซ่าที่ว่าเงินนอน 500,000 บาทเนี่ย คุณออฟพอจะรู้ไหมว่าเขาจะลดทีหลังหรือเปล่า ตอนนี้ลดแล้วครับลดแล้วแต่แค่ยังไม่ได้ confirm อย่างเป็นทางการเท่านั้นเองถ้า confirm เมื่อไหร่ออฟจะบอกตอนนี้คือไม่ต้องใช้เกณฑ์เงินฝาก 500,000 ติดกัน6เดือนอย่างที่เราเคยพูดในคลิปอื่นแล้วนะ ส่งเอกสารตามปกติ เงินฝากก็เดี๋ยวดูอีกทีนึง อาจจะไม่ได้ใช้เลยหรืออาจจะใช้แค่จิ๊ดนึงของเดิมเนี่ยก่อนโควิดเขาเคย เกณฑ์เงินฝากของ TR Visa เข้าไทยเนี่ยก็แค่ 20,000 เอง คือตอนนี้ลดแล้วครับไม่ต้องใช้แล้วนะไม่ต้องใช้แล้ว แฟนจะเดินทางจากอังกฤษมาแค่3สัปดาห์เขาต้องขอวีซ่าไหมคะ ต้องขอครับตอนนี้ทุกประเทศนะถึงแม้ว่าของเดิมจะเคยได้ฟรีวีซ่ามาก่อนโควิดนะก่อนโควิด ประเทศส่วนใหญ่เคยได้ฟรีวีซ่า30วันนะไม่ต้องขอวีซ่าแต่ว่าตอนนี้ช่วงโควิดนะรัฐบาลไทยบังคับให้ขอวีซ่าขั้นต่ำสุดคือวีซ่าท่องเที่ยว TR วีซ่าที่เราพูดไปแล้วอยู่ได้60วันต่ออายุได้อีก30วันต้องขอทุกคน แล้วก็ยังมีเงื่อนไขในเรื่องของการทำประกันโควิด แล้วก็การต้องกักตัว เมื่อมาถึงประเทศไทยจะกักกี่วันก็ขึ้นอยู่กับข่าวของช่วงนั้น อยากจะถามว่าเข้าประเทศไทยตอนนี้กักตัวกี่วันวันไหนประเทศไทยจะเปิดเป็นทางการเพราะว่ากลับลำบากมากต้องผ่านสถานทูตไทยที่ปารีสอันนี้ทำให้ยากมีปัญหามากทุกคนเขาไม่สะดวก ในการเดินทางไปปารีสเพราะอยู่ทางภาคใต้อ๋อคือฝรั่งเศสเนี่ยประเทศเขาใหญ่ แล้วก็ถ้าใครอยู่ทางภาคใต้ของฝรั่งเศสก็ยังไงก็ต้องไปต่อเครื่องกลับที่ปารีสใช่ไหม ถ้าจากสนามบินที่ทางภาคใต้ไปดูไบอันนี้โอเค เอาเป็นว่าคำถามคือกักตัวกี่วันณวันที่พูดยัง14อยู่แต่ว่ามีแนวโน้มว่าภายในเดือนพฤศจิกายนนี้น่าจะเหลือ10วันแต่ยังไม่ชัวร์ว่า10วันเนี่ยจะให้ทุกประเทศหรือให้เฉพาะแค่ประเทศที่ติดโควิดต่ำเราต้องมาตามดูกันอีกทีนึง ส่วนการกลับบ้านนี่กลับจากสนามบินไหนก็ได้นะครับถ้าสามารถจองเที่ยวบินที่สถานทูตไทยเขาระบุอะ ต้องลองเช็คจาก Facebook สถานทูตไทยคือบินยังไงก็ได้ตามสายการบินที่เขาบอกอ่ะจะถ้าดูไบก็ต้องเป็นเอมิเรตใช่ไหมก็ได้เหมือนกันนะเอาบ้านนะ คืออันไหนที่เราตอบได้เราก็จะตอบนะครับอันไหนที่ตอบไม่ได้ก็ไม่ตอบหรือไม่ก็ขอเก็บไปทำการบ้านเผื่อจะมีคลิปอื่นออกมา วีซ่าคู่รักเข้าไทยได้เมื่อไหร่คะ ตอนนี้สุดท้ายแล้วประเทศไทยไม่มีวีซ่าคู่รักเขาก็บอกว่าวีซ่าท่องเที่ยวก็ให้ขอวีซ่าท่องเที่ยว TR วีซ่า เข้ามานั่นแหละมันเขามองว่ามันไม่ต่างกัน ฉะนั้นก็ตอนนี้เรื่องของเกณฑ์เงินฝาก 500,000 ก็ ไม่มีแล้วนะครับเราเคยมีพูดข่าวไปเหลือแต่รอ confirm รอหาข่าว confirm ก่อนฉะนั้นก็ขอวีซ่าท่องเที่ยวปกติ แฟนเป็นชาวฝรั่งเศสอายุ70แล้วค่ะต้องการมาแต่งงานกับดิฉันสามารถอยู่ได้กี่วัน เพราะเขาต้องการมาประเทศไทยหลายวันโอ้อันนี้ประเทศไทยชอบประเทศไทยชอบยิ่งอายุเยอะวัยเกษียณประเทศไทยชอบ เบื้องต้นก็แนะนำว่ามาขอ TR วีซ่านี่แหละครับวีซ่าท่องเที่ยวที่อยู่ได้60วันใช่ไหมพอมาประเทศไทยก็ดำเนินการแต่งงานกันจดทะเบียนสมรสกันเลย ก็แนะนำให้เตรียมเอกสารให้ครบก่อนนะจดทะเบียนสมรสแล้วเนี่ยแล้วก็ขอวีซ่าใหม่เป็นวีซ่า non O เป็นวีซ่าครอบครัว ก็อยู่ต่อในประเทศไทยได้อีกนานขึ้นหรือพออยู่ในประเทศไทยก็ขอวีซ่าเกษียณเป็น non OA ก็ได้ ชาวญี่ปุ่นขอ TR วีซ่าเข้ามาได้ไหมคะ ถามสถานทูตแล้วคลุมเครือมากได้ครับตอนนี้ได้ทั้งโลกเลยนะ ทุกประเทศอ่ะเสี่ยงต่ำเสี่ยงสูงได้หมด อันนี้เป็นไทยไปต่างประเทศละ ชอบทริปเที่ยวเยอรมันของคุณออฟถ้าไปนานๆแบบนี้ขอวีซ่าอะไรคะทำแผนเดินทางไหมจองโรงแรมทุกแห่งไหมก็ของออฟก็ถือว่าไม่นานนะได้แค่วีซ่าท่องเที่ยวเอง ที่ออฟเคยไปก็มี30วันกับอีกรอบนึงก็40กว่าวันอะไรเงี้ยเป็นวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็ถ้าขึ้นชื่อว่าวีซ่าท่องเที่ยวเฉยๆไม่มีคนเชิญนะก็ต้องทำแผนเดินทางแล้วก็ต้องมีใบจองโรงแรมทุกที่เลยตามที่เราได้ระบุในแผนเดินทาง ก็มีคนมาตอบแทนออฟว่าวีซ่าเยี่ยมค่ะพำนักได้3เดือนเอาไม่ได้ขอวีซ่าเยี่ยมนะถ้าเกิดว่าเรามีคนเชิญน่ะก็คือส่วนใหญ่เป็นแฟนนั่นแหละใช่ไหมก็ขอได้สูงสุด90วันเลยใช่ไหมแต่ของพวกเรา GoNoGuide อาพับไม่มีคนเชิญก็ได้แต่วีซ่าท่องเที่ยว เราจะเดินทางไปอเมริกาได้หรือยังคะต้องกักตัวไหมถ้าไปได้ อเมริกาไปได้แล้วครับ เขาให้ขอวีซ่าแล้วกักตัวไหมนี่อันนี้ไม่แน่ใจแต่ถ้ากักตัวก็กักตัวที่บ้านนั่นแหละ อยู่สวิสค่ะแม่ไม่สบายอยากกลับไปเยี่ยมแม่หมายถึงอยากกลับมาไทยหรือเปล่าลงทะเบียนกับสถานทูตไว้ตอนนี้ยังไม่ได้รับคำตอบอะไรเลย ตอนนี้อย่าไปหวังเลยครับเที่ยวบินพิเศษของสถานทูตน่ะเพราะว่าเขาเล่นมุกแล้วว่าคือมี2แบบนะคือเราไปให้เราไปซื้อตั๋วเองถ้าเราไปซื้อตั๋วของการบินไทยหรือลุฟฮันซ่าซึ่งถ้าเป็นลุฟฮันซ่าต้องไปขึ้นเครื่องที่แฟรงก์เฟิร์ตนะ ก็จะได้กักตัวฟรีแต่ว่ามีแค่ลุฟฮันซ่ามีแค่ทุกวันพุธการบินไทยมีแค่ทุกวันศุกร์คือถ้าเราซื้อตั๋วของเขาได้แล้วก็ขอใบยืนยันกักตัว ที่ยืนยันกักตัวฟรีมาเราก็จะได้กักตัวฟรีอีกแบบนึงคือไปซื้อตั๋วสายการบินไหนก็ได้ที่สถานทูตประกาศนะ ก็แต่ว่าต้องจ่ายค่ากักตัวเอง ก็อีก 30,000 ขึ้นไปอันนี้คือกลับได้ทุกวันวันไหนก็ได้ ยังไงลองไปดูคลิปนะครับเอาเพิ่งลงไปวันก่อนเองว่าขั้นตอนการกลับไทย สเปนขอวีซ่าท่องเที่ยว1เดือนได้ไหมคะต้องมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ วีท่องเที่ยวสามารถต่อที่นั่นได้ไหม สเปนขอวีซ่าท่องเที่ยวได้ครับ1เดือนขอได้เลย1เดือนนี้กำลังเหมาะเลยสำหรับคนจะไปเที่ยวนะ แต่ความจริงคือไปเที่ยวหรือเปล่าหรือไปเยี่ยมเยียนต้องมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ง่ายๆครับเอา 2,500 บาทเนี่ยคือประมาณ60ยูโรเนี่ยคูณจำนวนวันไปเลย ก็30วันใช่ไหมก็ประมาณ 75,000 แล้วก็บวกค่าเครื่องบินไปอีกสัก 20,000 คือ 95,000 เอาเป็นว่าตีไปสัก100,000อ่ะ100,000น่าจะผ่านได้ไม่มีปัญหาอะไรอ๋อแล้วสำคัญคือเรื่องงานด้วยนะครับก็คือเรามีหลักฐานเรื่องงานที่โอเค ก็คือถ้าทำงานประจำก็ใบรับรองงานถ้าทำธุรกิจก็ใบทะเบียนการค้า ชอบคลิปนี้ค่ะอยากถาม55เมื่อไหร่จะยกเลิกใบยืนยันกลับไทยคงหมายถึง COE Certificate of Entry จาก UK เพราะที่อังกฤษล็อกดาวน์อีกแล้ว คงต้องการรีบกลับหรืออะไรสักอย่าง ความเป็นไปได้ในการเปิดประเทศ อันนี้เปิดประเทศอ๊อฟเคยลงคลิปไปนะ ลองไปหาดู ประเทศไทยเปิดหมดเมื่อไหร่ เพิ่งลงไปไม่กี่วันเอง ก็คิดว่าน่าจะเป็นกุมภานะครับ ที่ว่าไม่ต้องกักตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ คือยกเลิกการกักตัวไปเลย0 วันเลย แล้วก็เรื่องของใบยืนยันกลับไทยเนี่ยเอาว่าเขาต้องเล่นมุกอยู่ คือเขาจะพยายามแบบสกัดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ COE นี้น่าจะยังมีอยู่ แต่เรื่องกักตัวน่าจะหมดไปตอนเดือนกุมภาจะไปอังกฤษแบบเยี่ยมเยียนได้ไหมช่วงนี้ เคยไปหลายครั้งแล้วต้องเตรียมเอกสารเพิ่มเติมจากเดิมไหม ก็ไปได้เลยครับ ขอวีซ่าได้เลย ถ้ามีวีซ่าอยู่แล้วก็ไปได้เลย เอกสารเหมือนเดิม คนไทยเข้าอังกฤษได้ไม่ต้องกักตัว คนซีเรียขอวีซ่าเข้าไทยได้ไหม ตอนนี้ได้ทุกประเทศต้องขอ TR วีซ่า วีซ่าแคนาดาขอได้หรือยังครับ แล้ววีซ่าท่องเที่ยวเข้าประเทศได้หรือยังครับ ถ้าเป็นวีซ่าแคนาดาตอนนี้ขอได้แล้วนะครับ มีเงื่อนไขคือ1คือต้องขอแบบออนไลน์เท่านั้นออฟเคยมีคลิปลงอยู่ ขอวีซ่าแคนาดาออนไลน์ แต่ว่าก็จำกัดนะ จำกัดฟังให้ดีก่อน ท่องเที่ยวไม่ได้นะ จำกัดเฉพาะเยี่ยมเยียนคู่รักที่เคยเจอตัวกันตัวเป็นๆ1ครั้ง แล้วก็รู้จักกันเกิน1ปี คือเจอกันอย่างน้อย1ครั้ง แล้วก็รู้จักกันเกิน1ปี ท่องเที่ยวเฉยๆยังไม่ได้ ท่องเที่ยวเข้าประเทศได้หรือยังครับ คงหมายถึงเข้าแคนาดามั้ง ก็ท่องเที่ยวเข้าไม่ได้ พวกท่องเที่ยวอย่างเราก็อาภัพอย่างนี้แหละ ไม่มีคนเชิญไง ชาวต่างชาติประเทศโมร็อกโกเข้าไทยได้หรือยัง เพราะเขาจะขอวีซ่าท่องเที่ยวได้แล้วครับ ได้แล้ว ลองถามสถานทูตไทยที่โมร็อกโกดู คือเขาอาจจะยังไม่ได้ประกาศแต่ว่าทางการปฏิบัติคือได้แล้วอะมีชาวเดนมาร์กเข้ามาไทยได้หรือยังคะ เข้าได้แล้วกำลังจะขอวีซ่าสวิตเซอร์แลนด์เยี่ยมเยือนให้คำแนะนำหน่อยค่ะ ก็มีคลิปวิธีขอวีซ่าสวิตเซอร์แลนด์อยู่นะครับ หลายคลิปเลยลองดูอันนั้น แล้วก็ข้อแม้ก็อย่างที่อ๊อฟบอกในวิดีโออัปเดตข่าววีซ่าอันนี้ไปแล้วนะครับ เรื่องของตั๋วเครื่องบินตามที่สถานทูตไทยแนะนำแล้วก็ใบจองโรงแรม ASQ ที่เขาเอาแต่ใบจอง ถ้าเราหาได้ก็คือเขาไม่ได้จะเอาว่าที่ต้องจ่ายเงิน 3 คนรวดเลยนะครับ อียิปต์ อินเดีย บัลแกเรีย เข้าไทยได้ไหม <laughs> ดีนะถามเข้าไทยถ้ามาถามว่าที่จะไปนี่เรายังไม่ค่อยรู้เรื่อง3ประเทศนี้เท่าไหร่ ได้เลยครับ3ประเทศนี้ ขอ TR Visa เข้าไทยได้เลย ต้องถามสถานทูตเพื่อ confirm อีกรอบหนึ่ง ออสเตรเลียเปิดให้ขอวีซ่าได้หรือยังครับ เอกสารยังเหมือนเดิมไหม ก็ออสเตรเลียยังไม่ได้นะครับ ยังขอวีซ่าไม่ได้ ยังให้เข้าได้แต่ครอบครัวส่วนใหญ่นะครับ แล้วผมอยู่ไต้หวันจะกลับไทยต้องกักตัวกี่วันก็ 14 วันอยู่ครับตอนนี้ คนอังกฤษวีซ่าท่องเที่ยวได้หรือยังคะ ได้แล้วเพิ่งลงข่าวไปอันนี้ confirm เราในนี้พูดถึงว่าการต่อวีซ่าที่ตุรกีเนี่ย คือคนไทยจะอยู่ตุรกีได้ฟรีวีซ่า 30 วันนะครับ ก็ถ้าอยากอยู่เกิน 30 วันก็ตรงนี้คนนี้เขามา confirm เลย ตุรกีไม่เรื่องมากเลย ถ้าจะต่อวีซ่าก็ต่อได้ที่ตม.ได้เลยค่ะโว้ ดีจังเลยตุรกีคือเบื้องต้นอยู่ได้30วันไม่ต้องขอวีซ่าแล้วก็ถ้าจะอยู่เกินก็ไปต่อที่ตม.ได้เลยนะครับ เขาเงื่อนไขเดียวกับเชงเก้นเลยก็คืออยู่ได้สูงสุด90วันภายใน180วันคือในช่วง6เดือนเนี่ยเราจะอยู่ได้90วันสูงสุด ถ้าเกินแล้วก็ต้องออกไป รบกวนค่ะมีบริษัทประกันที่ซื้อประกันขอวีซ่าท่องเที่ยว TR เข้าไทยได้ไหมคะ ไม่ได้เรียกว่าวีซ่าประกันวีซ่าท่องเที่ยวนะครับเป็นประกันโควิด อ๊อฟเคยลงคลิปเอาไว้ลองค้นหาดูครับวิธีซื้อประกันโควิด ในช่องค้นหาของ YouTube นี่แหละหรือถ้าเกิดใครทำไม่เป็นจริงๆก็ครับดูใต้วิดีโอติดต่อพวกเราได้ ฟินแลนด์ขอวีซ่ายากมากถอดใจแล้วค่ะใช่ครับเป็นหนึ่งในประเทศที่จิตตกมากก็คือช่วงโควิดเนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขอะไรของเขาเนี่ยที่ลึกล้ำนะครับฉะนั้นเราก็อาจจะต้องรอไปอีกสักพักหนึ่งให้ ประเทศไทยเขาเปิดมากกว่านี้คือสถานทูตเขาก็ต้องตามประเทศเราเหมือนกัน ถ้าประเทศไทยยังมีเงื่อนไขเยอะอยู่เขาก็เงื่อนไขเยอะตามอะไรอย่างนี้นะบางประเทศนะครับอย่างฟินแลนด์อย่างเงี้ย อยู่อัมสเตอร์ดัมครับคิดถึงบ้านมากเมื่อไหร่บ้านเราจะเปิดโดยไม่ต้องกักตัวยังยากอยู่ครับเขาต้องเป็นขั้นๆจาก14ก็ต้องเหลือ10ก่อน10แล้วก็จะต้องเหลือ7 7แล้วก็จะเหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะไรเงี้ยนะเขาจะได้ทำนายเอาไว้ในวิดีโอก่อนหน้านี้ว่าประเทศไทยเปิดหมดเมื่อไหร่เนี่ยน่าจะเป็นกุมภานะครับอันนี้ออฟเดาเอานะอย่าเพิ่งเชื่อ คือเขาจะต้องเป็นขั้นๆเขามีกลยุทธ์ลึกล้ำซับซ้อนที่แบบเขาจะเร็วเหมือนประเทศอื่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ อยากให้รัฐออกกฎใหม่ให้คู่สามีภรรยาไทยไปกักตัวที่บ้านใช่ครับจริงๆตอนนี้ไม่จำเป็นนะต้องมากักโรงแรมเนี่ยเพราะว่าโรงแรมที่จะเข้าร่วมโครงการ Alternative State Quarantine เนี่ยเขาต้องไปทำขั้นตอนเยอะนะ ในเมื่อเขาบังคับให้โรงแรมทำอะไรเยอะแยะแล้วอยู่ดีๆจะมาเลิกกักตัวเนี่ยจริงๆให้กักที่บ้านแล้วก็ให้โหลดแอปติดตามตัวก็ได้ อันนี้มีคนแชร์อัปเดตข่าวจากสถานทูตออสเตรียยุโรปนะครับส่งอีเมลถามสถานทูตเกี่ยวกับขอวีซ่าไปสโลวีเนียก็เป็นประเทศที่อยู่ข้างๆกันแล้วก็ต้องขอวีซ่าผ่านออสเตรียด้วยถ้าอยู่ในไทยสโลวีเนียระงับการเป็นตัวแทน ขอวีซ่าของออสเตรียทำให้ต้องรอสโลวีเนีย ต่อไปอีกเราขอวีซ่าเชงเก้นประเทศข้างเคียงได้เนี่ยเราก็น่าจะเข้าสโลวีเนียได้นะ แต่รอมาเกือบปีแล้วค่ะรออีกหน่อยคงไม่เป็นไรครับอดทนจนชินฝรั่งเศสเข้าไทยได้หรือยังคะฝรั่งที่มีภรรยาไทยอ๋อได้ตั้งนานแล้วครับขอวีซ่าครอบครัวนะนอนโอนะเข้าได้แบบว่าง่ายๆเลยอ่ะคือเราต้องมีทะเบียนสมรสของไทยก่อนนะถ้าไม่มีทะเบียนสมรสก็คือขอวีซ่าท่องเที่ยว TR ที่อยู่ได้60วัน กรณีเคยเป็นคนไทยแต่ไม่ได้ใช้สัญชาติไทยแล้ว อ๋อคือเปลี่ยนสัญชาตินะครับ พ่อแม่อยู่ไทยอยากไปเยี่ยมพ่อแม่ไม่สบายจะมีข้อยกเว้นเรื่องเงิน 500,000 ไหมคะ คือจริงๆเขาไม่ยกเว้นนะครับเราถือว่าเป็นคนต่างชาติไปแล้วแต่นะตอนนี้เรื่องเกณฑ์เงิน 500,000 ไม่มีแล้วนะครับขอวีซ่า TR วีซ่าท่องเที่ยวได้เลย ไม่ต้องมีเกณฑ์เงิน 500,000 แล้ว แต่ของเราก็ถือว่าเป็นคนต่างชาติไปแล้วฉะนั้นไม่ได้ถือพาสปอร์ตไทยแล้วฉะนั้นก็เลยต้องเป็นเงื่อนไขเดียวกับคนต่างชาติต้องกลับด้วย เที่ยวบินปกติ แล้วก็ต้องจ่ายค่ากักตัว ต้องคือไปหาโรงแรมกักตัวเองแล้วก็ต้องมีประกันโควิดแล้วก็ตรวจโควิดกับ Fit to Fly ก่อนขึ้นเครื่องบิน72ชั่วโมงคือเป็นเงื่อนไขเดียวกับคนต่างชาติทุกประการเลยเพราะเราไม่มีพาสปอร์ตไทยแล้ว คนปากีสถานเป็นแฟนกันอยากมาเที่ยวมาได้ครับ เบลเยียมเข้าได้ไหมคะ เข้าได้แล้วต้องขอวีซ่าก่อนนะครับเราเพิ่งลงคลิปไปขอได้ตามปกติเลย เมื่อไหร่คู่รักบ้านเราเปิดคะผิดหวังกับวีซ่าท่องเที่ยววีซ่าเกษียณแฟนไม่มีเงินฝากถึง 500,000 แฟนไม่รวยคือย้ำอีกรอบนึงตอนนี้คือเกณฑ์เงินฝาก 500,000 เอาออกแล้วนะครับยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการฉะนั้นก็คือขอวีซ่าท่องเที่ยว TR วีซ่าเข้ามาได้แล้ว แต่ถ้าจะขอวีซ่าเกษียณก็ยังเป็นเกณฑ์เดิมอยู่ก็ขอวีซ่าท่องเที่ยวเข้ามาก่อนก็ได้ ครับก็หวังว่าคลิปตอบคำถามนี้คงมีประโยชน์บ้างนะครับฉะนั้นเรามีคำถามเกี่ยวกับต่างชาติเข้าไทยเยอะเลยเกี่ยวกับเงินเกณฑ์เงินฝาก 500,000 ด้วยนะซึ่งออฟพูดย้ำมาตลอดเลยใช่ไหมเพราะตอนนั้นเขายังบังคับใช้อยู่แต่ล่าสุดออฟได้มีการโพสต์ใน Facebook ไปแล้วแล้วก็ได้มีแทรกคลิปไปแล้วก็คือเกณฑ์เงินฝาก 500,000 บาทติดกัน6เดือนตอนนี้ยกออกไปแล้วนะครับไม่มีแล้ว ก็คือขอวีซ่าท่องเที่ยว TR ตามปกติโดยที่ ไม่มีเกณฑ์เงินฝาก 500,000 ติดกัน6เดือนแล้วส่วนที่ว่าจะลดลงจาก 500,000 เหลือเท่าไหร่หรือไม่มีเลยเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศเพราะว่าของเดิมก่อนโควิดเนี่ยเคยใช้เกณฑ์แค่ไม่ถึง 20,000 เลย แต่ทีนี้ได้ยินแว่วๆบางประเทศอาจจะไม่ต้องใช้เงินฝากเลยด้วยซ้ำ แต่บางประเทศอาจจะใช้อยู่แต่ใช้น้อยมากฉะนั้นไม่มีปัญหาแล้วครับแต่เงื่อนไขของการต้องขอ COE ต้องทำประกันโควิด แล้วก็ต้องจองโรงแรมกักตัวยังคงมีอยู่ฉะนั้นแล้วก็ขอวีซ่าง่ายขึ้นก็จริงแต่ยังต้องทำขั้นตอนพวกนั้นอยู่นะครับก็คือยังไงก็ต้องกักตัวแหละยังต้องรอตามกันต่อไปว่าเรื่องของกักตัวเนี่ยจะลดเหลือ10วันเมื่อไหร่แล้ว10วันจะลดลงกว่านั้นเมื่อไหร่ก็คงยังอีกสัก 2-3 เดือนถึงจะผ่อนคลายมากกว่านี้แต่10วันเนี่ยน่าจะภายในปลายเดือนพฤศจิกาหรือต้นธันวานะครับตอนนี้ก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องวีซ่านะคนไทยไปต่างประเทศหรือต่างประเทศมาไทยก็ถามที่ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับครับอันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ